สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงก่อนนะ สี่ ชั่วโมง อ่ะ เมื่อวานนี้เขาขึ้นไปนิดเดียวนะ หลังจากเปิดตลาดมาขึ้นไปนิดเดียว แล้วก็ย่อลงมา ตอนนี้เขายังติดแนว demand zone ที่เป็นแท่งเทียนตรงนี้อยู่นะ ก็คือเป็นแท่งเทียนประเภท อ่า demand zone ประเภท rally base rally นะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะ rebound ขึ้นไปจากจุดนี้นะครับ แต่ว่าการที่เขา rebound เนี่ย โดยปกติเขาควรจะ break high นะ แต่ถ้าเขาไม่ break high มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะย้อนกลับมาหา demand zone ตรงนี้ใหม่ แต่ถ้า demand zone ตรงเนี้ยมันใช้ซ้ำกันน่ะนะครับ ก็คือว่ามันถูกใช้ไปแล้วนี่ตรงนี้ หนึ่ง ใช่ไหม ถ้ามาใช้ครั้งที่สองเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทะลุลงไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้แนวรับเนี่ย เราก็ควรเลือกใช้ตอนที่เขาลงมาใช้ครั้งแรกเนาะ ครั้งที่สองเนี่ย เราใช้ได้แต่ว่าใช้ได้ใช้แบบระมัดระวังแล้วกัน เพราะปกติเนี่ย ถ้าเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามมันมีโอกาสทะลุสูงนะครับอ่ะมุมมอง time frame สี่ชั่วโมงก็คือว่ายังมีโอกาส rebound ขึ้นไปจากตรงนี้ได้ แต่ต้องเราต้องไปดูนะว่าเขา break high หรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้เป็นมุมมองในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนาะ ทีนี้เรามาดูมุมมองไอตัว Elliott Wave ที่เราคุยกันไว้ว่า เฮ้ย ตรง high เดิมเนี่ย มันเป็น high ของคลื่น สาม เอ็กซ์ ใช่ไหม แล้วก็ไอตอนที่ correction เยอะๆเนี่ย หมายถึงว่า ไม่ใช่ correction เยอะ correction นี่ sideway อยู่เนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็น A B C แล้วก็จบ A ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็กำลังขึ้นขึ้น B ก็คือเป็น A B แล้วก็ขึ้นขึ้น C อยู่กำลังจะจบ B อันนี้เป็นมุมมองใน Elliott Wave เนาะ ทีนี้ไอตัวอ่า C เนี่ย มันจะจบตรงไหน เราก็ตี Fibo Projection ไปนะครับ ว่าเฮ้ยถ้ามันสมส่วนกันระหว่าง A กับ C เนี่ย มันควรจะอยู่ประมาณสักสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ แต่ว่าจริงๆแล้วจากประสบการณ์ของผมเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องสมส่วนกันทุกครั้งนะครับ การที่ซิกแซกหรือว่า รูปแบบ เอ บี เท่ากับ ซี ดี เนี่ยมันจะจบเนี่ยมันมีได้ตั้งแต่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจนถึงถ้าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะอยู่แถว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะผมเคยบอกแล้วเนาะไอไอตัวเลขประเภทนี้นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่งจบได้สองที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จบได้สามที่ตรงนี้จบได้นะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราจะมองรูปแบบนี้ในรูปแบบของ common flat ก็คือ A เนี่ยตรงนี้ A ใช่ไหมเท่ากับ B เนี่ยมันควรจะไม่เกินเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย อันนี้คือคีย์ที่เราคุยกันไว้เมื่อวันเสาร์นะครับถ้าเกิน สามพันห้าร้อย เนี่ยมันก็จะเป็นพวก strong B นะอ่าแต่ถ้าไม่เกินเนี่ยมันก็จะเป็น common flat หรือเป็นพวกอ่า normal B อืมมันชื่อเดียวกันนะ normal B นะครับอืมโอเคอันนี้ก็เป็นคีย์ไว้ให้เพื่อนๆคอยสังเกตวันนี้ละกันทีนี้เดี๋ยวเรามีมุมมองไอ้ตรงเนี้ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยว่ามันจบหรือยังหรือยังไม่จบถ้ามันยังไม่จบมันขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงเอามุมมองพวกแนวรับแนวต้าน เอส เอ็ม ซี ก่อนนะครับก็ตอนนี้เขา rebound จาก demand zone ที่เดียวกันกับ time frame อ่าสี่ชั่วโมงแหละนะครับสามสามเจ็ดแปดถึงสามสามแปดเก้าเขาเริ่ม rebound แล้วก็มี อาร์ โอ เอฟ ของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราตีกรอบ อาร์ โอ เอฟ จาก low สามสองสามอ่าสามสองเก้าสามไปจนถึงสามสี่ห้าหนึ่งเนี่ยเขาลงมาต่ำนะเขาลงมาต่ำแล้วเด้งก็คือ สามสิบแปดจุดสอง เท่านั้นเองนะครับอืมแต่ว่ามันจะมีไอ้ตัวตรงนี้เนาะใน time frame สิบห้า ทีซึ่งเป็นอ่า อาร์ เอฟ ของ time frame สิบห้า ทีเนี่ยมันมันเป็น Fibo ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด เดี๋ยวเราเข้าไปดู สิบห้า นาทีนะครับทีนี้อ่ะมุมมองของแนวรับแนวต้าน เอส เอ็ม ซี เนี่ยโอเคตรงนี้มันเป็นแนว demand zone เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะ rebound จากตรงนี้ได้นะครับ rebound จากตรงนี้ได้ประกอบกับ Sto ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเป็น overbought เอ oversold ครั้งย่ออ่ะ oversold ตรงนี้เนาะ oversold แล้วเขาก็ลากเลื้อยลากเลื้อยมาจนกระทั่งลงมา oversold เมื่อคืนนี้นะครับแล้วเขากำลังจะขึ้น overbought โดยปกติการ oversold ลากเลื้อยแบบนี้นะครับการ oversold ลากเลื้อยแบบนี้ แล้วมีการ rebound เนี่ย มันควรจะ break high นะ <laughs> จริงๆ คือมันควรจะ break high แหละ เพราะว่ามันอั้นเอาไว้นะ อั้นเอาไว้ก็คือเวลาลงมาปุ๊บแนวรับเนี่ย มันควรจะ rebound จนกระทั่งมัน break high ขึ้นไปนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ break high เป็นสัญญาณเตือนว่า เฮ้ย มันมีโอกาสที่จะย่อลงมาหลุด low อีกทีหรือเปล่า นี่เพื่อนๆต้องลองไปสังเกตดูอีกทีหนึ่งนะครับ อืม ใครที่ buy มาจากเมื่อวานนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่า take profit กันไปยังนะ ถ้ายังไม่ take profit ก็อาจจะรอก็ได้ว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound จน break high หรือเปล่าอ่ะอันนี้มุมมองของอแนวรับแนวต้าน เอส เอ็ม ซี เนาะทีนี้ถ้ามัน rebound ขึ้นไปอ่ะทีนี้เรามาดูมุมมองของตัว Elliott Wave กันบ้างว่าเอ๊ะถ้ามัน rebound เนี่ยมันจะ rebound ได้ถึงไหนนะ ผมตั้งสมมติฐานไว้ว่าการขึ้นมาที่เป็นอย่างเงี้ยของเขาเนี่ยครับเป็นคลื่นหนึ่งอ่าอาจจะเป็นประเภทพวก leading อ่า diagonal นะครับ แล้วก็ลง สอง ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นขึ้น สาม อันเนี้ยแต่ขึ้น สาม ข้างในเนี่ยเขาเป็นพวกอ่า non standard small x wave ประเภท combination ก็คือมี flat ผสมกับเอ่ออะไรนะ triangle ก็คือเป็น A B C อันนี้เดี๋ยววัดดูดีๆ จะเป็น flat หรือเป็น zigzag กันแน่นะครับ ชุดนี้อ่ะผมลบ Fibo ก่อน อ่ะมันก็ก้ำกึ่งเนาะระหว่างจะเป็นซิกแซกหรือเป็นแฟตหรือเป็น weak B อ่าถ้าเป็น flat ก็เป็น weak B แต่ถ้าเป็นอ่าเราคิดว่ามันฉลับ หกสิบเอ็ดจุดแปด มานิดเดียวอาจจะมองเป็นซิกแซกก็ได้นะ คือไอ้ซิกแซกกับ weak B มันเป็นพี่น้องกันมันก้ำกึ่งกันมากนะครับอ่ะสมมติสมมติเรามองเป็นซิกแซกก่อนอ่ะ A B C ลงมา X แล้วตรงนี้ก็เป็นอ่าสามเหลี่ยมเนาะเป็นเหมือน falling wedge เอ้ย rising wedge อะนะครับ ก็เป็น A B C D E นะจบขึ้น สาม อันนี้ลงขึ้น สี่ เป็น A B C นะครับ ถ้าวันนี้เขาขึ้นต่อนะ มันก็จะเป็น wave ห้า ขึ้นต่อไปได้ แต่ wave สี่เนี่ยมันลงลึกนะมันลงลึก ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนอ่าแล้วก็วัด Fibo จาก High มาที่ Low ก็คือวัด wave ห้า เทียบกับ wave สี่ นั่นเองนะ อืมโอเค ทีนี้เราก็ไปดู คือ wave ห้าเนี่ย มันไปได้ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสี่ ถ้ามันจะไปจริงๆเนาะสมมุติมัน break high หัวของคลื่นสามเนี่ยไปนะครับ มันไปได้ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นสี่ ก็คือแถวเท่าไหร่ครับ สามสี่เก้าสี่ นะครับ หรืออาจจะมาจบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็คือ สามสี่เจ็ดแปด ก็ได้นะครับอ่าทีนี้เราก็เห็นตัวเลขคุ้นๆนะไอ้สามสี่เก้าสี่เนี่ยมันตรงกันกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอ่าคลื่นเมื่อกี้ที่เราวัดในอ่า time frame สี่ชั่วโมงนะ สามสี่เก้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมี key ตัวเลขนะครับ ว่าราคาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ควรจะเกิน สามสี่เก้าศูนย์ ถึง สามสี่เก้าสี่ นะถ้าเกินนี้มันมีโอกาสที่จะเป็น strong B นะ strong B ได้นะครับอืมเพราะฉะนั้นใครที่วางแผนเทรดจะ sell สมมุติว่าอยากจะ sell คาดหวังว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปเป็น wave C ข้างล่างได้เนี่ย ก็ดูแนวตรงนี้ไว้นะ สาม สามสี่เก้าศูนย์ ถึง สามสี่เก้าสี่ ไม่ควรเกิน หรืออาจจะดูตั้งแต่เขาเริ่ม break high เป็นต้นไปนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปถึงตามตัวเลข Fibo หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้า break high ขึ้นไอตัว high หัวของ wave สามขึ้นไปเนี่ย สามสี่ห้าหนึ่งเนี่ย มัน มันไม่มีแนวต้านทางด้านซ้ายมือให้เราเห็นยกเว้นน่าจะมี time frame สิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่า time frame สิบห้านาทีเขายังมีแนวต้านเหลืออยู่หนึ่งแนวอ่ะตรงนั้นอ่ะตัวเลขมันเป็นเท่าไหร่นะถ้าเพื่อนๆจำได้ก็อาจจะใช้แนวตรงนั้นก็ได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนี้มีวันนี้มีมุมมองว่าถ้าสมมุติว่าเขา break high ขึ้นไป high สามสี่ห้าหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสไปถึงสูงสุดได้สามสี่เก้าสี่นะครับใครที่จะดัก sell นี่ก็ต้องระวังให้ดีเนาะดูไอตัว Sto ของ time frame หนึ่งชั่วโมงไว้ด้วยถ้ามัน overbought แล้วยังไม่ผ่าน high อ่าเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนไหมหรือเขาจะลากเลื้อยนะครับก็คือย่อแล้วก็ไปต่อนี้เราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะโอเคนี่ไปดู time frame สิบห้านาทีนะครับอืม ดูแผนเทรดใน time frame สิบห้า นาทีเนาะ สิบห้า นาทีอ่า อาร์ โอ เอฟ ตรงนี้มันทำงานนะ มันทำงานก็คือเราตี Fibo จาก low สามสามสามแปด ไปจนถึง high นะครับ สามสี่ห้าหนึ่ง เขาย่อลงมาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดี แล้วก็มีการ rebound แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ rebound ไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาโอ overbought แล้วนะครับ ก็คือจริงๆมันเป็นรอบอ่าตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ถ้านับเป็น overbought ก็ยังได้เนาะ overbought ตรงนี้ลงมา oversold แล้วก็ overbought มันไม่ break ไอ high ตรง overbought เดิมเนี่ย ถ้าเขาลากเลื้อยจนกระทั่งมันผ่านไปโอเค นี่มีโอกาสขึ้นไปถึง high แต่ถ้าเขา overbought แล้วลงเลย มันมีโอกาสพาหลุด low ตรงนี้ไปหา demand zone ข้างล่างนะครับ demand zone ข้างล่างเนี่ย แล้วมันก็จะทำให้ไอ้ตรงที่เราสงสัยกันว่าเป็นหัวของ wave หนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจมีการ overlap กันได้นะ ถ้า overlap เนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นไปมันอาจจะไม่ break high ก็ได้นะครับ อืมตรงนี้ต้องดูดีๆนะ เพราะเมื่อกี้เราดูใน Elliott Wave เนี่ย ตรงนี้มันเป็นคลื่นหนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นสามเนี่ย ถ้ามันลงมาใช้ไอ้ตัว เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ย หมายถึงว่าเช้านี้เขาขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน high ตรงแถว สามสี่สองศูนย์ เนี่ย มันมีโอกาสย้อนกลับมาหา demand zone ตรงนี้ใช่ไหม มันอาจจะ overlap กับหัวขึ้นหนึ่ง แล้วขึ้นไปเนี่ยไม่ผ่าน high นะ มันจะเป็นห้า fail อ่ะ เพราะว่าโดยปกติพวกนี้มันจะเป็น terminal ใช่ไหม ถ้าสี่ overlap หัวหนึ่งเนี่ย มันจะเป็น terminal impulse มันก็มีโอกาสที่ ห้า มันจะ fail ได้นะครับ อ่ะ เช้านี้ต้องลองสังเกตดูนะ ถ้าเขาเบรก อ่า เราตีเส้นไว้ให้ ตรงนี้ ถ้าเขาเบรกสามสี่สองสอง ขึ้นไปได้ อ่ะ จบ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง high แล้วก็ break high ขึ้นไปได้ แต่ถ้าเขาขึ้นมาไม่ถึง สามสี่สองสอง แล้วย่อตัวลงมาใช้ demand zone ข้างล่างแถว เจ็ดสิบแปดจุดหก ระวังการ overlap หัวขึ้นหนึ่ง หัวขึ้นหนึ่งอยู่ตรงไหน อยู่ตรงราคาเท่าไหร่ นี่ สามสามหกศูนย์ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองไปสังเกตดู ถ้าลงมา คือยังไม่ฉลับอะนะก็ได้แต่ถ้าฉลับขึ้นมาเมื่อไหร่มันจะเกิด terminal impulse ขึ้นไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ break high ได้นะ ไม่ break high ที่ สาม สาม สี่ ห้า หนึ่ง ได้ แล้วก็ลงนะครับ อืมอ่าโอเค อันนี้เป็นมุมมองใน time frame สิบห้า นาที ถามว่าวันนี้เราจะเทรดยังไง สิบห้า นาที ก็ต้องบอกว่า สิบห้า นาทีมันเป็นขาขึ้นใช่ไหม มี อาร์ โอ เอฟ อยู่ เราก็ต้องย่อ buy ไปก่อนนะครับ ย่อ buy ไปก่อนจนกระทั่งมันทำอะไรสักอย่างตรงแถวบริเวณ high ที่มันบ่งบอกว่าเฮ้ยมันจะไม่ไปต่อเนี่ย เราค่อยไป sell กันนะครับ อืม อ่า ถ้าสมมติ อ่า โอเค กรณีที่ หนึ่ง ขึ้นไปไม่เบรกสาม สี่ สอง สอง แล้วย่อลงมา อ่า เราก็จะมีจุด buy ที่ demand zone นี้ แนวหนึ่งก่อนได้ แล้วอาจจะมีเพื่อนๆถามผมว่า เฮ้ย แล้วตรงเนี้ย sell ก่อนได้ไหม คือก็ต้องบอกว่า sell ได้แต่ไม่ใช่ time frame นี้ ไม่ใช่ time frame สิบห้านาทีต้องไปดู เอ็ม ห้า เพราะ เอ็ม ห้า เนี่ยเขาเป็นขาลงอยู่ time frame เดียว time frame อื่น เอช สี่ เอช หนึ่ง เอ็ม สิบห้า เนี่ยเขาเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น สาม สี่ สอง สอง ถ้าไม่ผ่านเนี่ยต้องไป sell ใน เอ็ม ห้า นะครับอืมแล้วเดี๋ยวย่อลงมาค่อย buy ที่ demand zone สาม สาม หก สอง ถึง สาม สาม หก เจ็ด นี้ก็ก็ได้นะครับอืมอ่าโอเค ไปดู ห้า นาทีอ่าห้านาที time frame ใหญ่ย่อ time frame เล็ก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาลงใช่ไหมเออ time frame ห้านาทีมันก็เป็นขาลงมาก่อนแล้ว มาเป็น change of character มาเป็น break of structure เนี่ย ไอ้ high ของ ของเมื่อกี้นี้ที่ผมบอก สาม สี่ สอง สอง เนี่ย มันเป็น high ที่ทำให้เกิด break of structure ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ sell ถ้าเราจะ sell ใน time frame อ่า ถ้าเราเออ ถ้าเราจะ sell เนี่ย เราต้องมา sell ใน time frame ห้า นาที พูดผิดนะครับ ก็เราก็ดูกรอบของเขาเนาะ กรอบเขามี high อยู่ที่ สาม สี่ สอง สอง ก็จริง แต่ให้เพื่อนๆลองสังเกตว่า inducement เขาอะเมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มกว่าๆเขาทำแท่งเทียนลงมายาวๆ ใหญ่ ๆ แบบเนี้ยเขาไม่มี inducement ระหว่างทางเลยนะครับ แล้ว inducement ของ time frame ห้า นาทีเนี่ยเขาอยู่ที่ สามสี่หนึ่งเจ็ด ซึ่งมันใกล้กับ high มาก เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเขาจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity ก่อน มันมีโอกาสเป็นไปได้ว่า เขาจะขึ้นมาเคลียร์ liquidity เหนือ สามสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ฉลับขึ้นไป break high เลย คือนอกเหนือจากฉันจะกิน liquidity ที่เป็น internal แล้วฉันขอกิน liquidity ที่เป็น external ก็คือ supply zone ตรงนี้นะครับอืมแล้วค่อยย่อตัวก็ได้นะครับอืมเราต้องดูเผื่อไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราดูแค่กรอบราคาอย่างเดียวนะ บางทีมันมีอย่างอื่น ประกอบร่วมด้วยนะ อย่างเช่น inducement มันอยู่สูงใกล้กับ high มันมีโอกาสที่จะฉลับขึ้นไปหา liquidity ที่อยู่เหนือ high ตรงแถว supply ตรงนี้ก็ได้ supply ตรงนี้ทำไมถึงให้เป็น supply เพราะว่า คืออ่ามันเป็นแท่งเทียนที่ขึ้นมาเคลียร์ liquidity ของแท่งเทียนก่อนข้างเนี่ยไอ้ข้างแท่งเทียนข้างๆเนี่ยแล้วก็มันมี imbalance แท่งแท่งนี้เนาะแล้วก็มี fair value gap อยู่ มันก็สามารถใช้เป็นแนว supply zone ได้นะ แต่ว่าความแข็งแกร่งหรือไม่เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องลองไปพิจารณาดูว่า เอ้ย เราจะเชื่อไหมว่ามันแข็งแกร่งอ่ะ ถ้าสมมุติเอาตรงนี้ใช่ป่ะ อ่ะมันทำให้หลุด low เกิด CHoCH ไหมอ่ะก็เกิดนะครับ แล้วก็มี fair value gap ไหมก็ต้องบอกว่ามีนิดนึงนะ ยังไม่เคยถูกใช้ใช่ไหมเออแล้วก็เป็นแท่งเทียนที่ไม่เยอะจนเกินไป อันนี้ก็ต้องลองไปพิจารณาความแข็งแกร่งของเขาดูนะครับอ่ะสมมุติว่าวันนี้เขาขึ้นมาอ่ะมีอยู่ สอง รูปแบบนะ รูปแบบที่หนึ่งนะครับเขาขึ้นมาเรื่อยๆ จนมากิน liquidity เหนือ สามสี่หนึ่งเจ็ด ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะมาใช้ไอตัว supply zone นี้ด้วย เราก็อาจจะ sell ที่ supply zone นี้แล้วก็วาง เอส แอล ไว้เหนือ supply zone นะ คาดหวังให้มันลงไป แต่ทีนี้ลงไปเนี่ยมันจะหลุด low หรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจเพื่อนๆก็ต้อง take profit ที พี เนี่ยตาม อาร์ อาร์ ไปก่อนนะครับ ก็หมายความว่า stop loss เราสมมุติ สาม เหรียญ เราอยากได้ อาร์ อาร์ ประมาณสัก สอง ต่อ หนึ่ง เราก็ take profit ไปที่ หก เหรียญเนาะ ที พี เนี่ย ส่วนถ้าใครอยากได้ ที พี สามต่อ หนึ่ง ก็ต้อง เก้า เหรียญใช่ไหมอ่า เพื่อนๆก็คำนวณอย่างนี้ไปนะครับ ตาม R ไปก่อน ส่วนกรณีที่ สอง กรณีที่ สอง หมายความว่าถ้าขึ้นมาอ้าวทำไมปากกาผมหายไปไหน ถ้าขึ้นมาแล้วยังไม่ไม่ถึง inducement แล้วเขาลงก่อนสมมตินะ หรือลงจากตรงนี้เลยอ่ะเราก็ไปมองแนว demand zone ของ time frame สิบห้า นาทีที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้นี้ นี่เป็นกรณีที่ สอง นะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวางแผนเทรดวันนี้เนาะก็มี key point ให้เพื่อนๆดูหลายแนวอยู่นะเพื่อนๆก็ลองไปประยุกต์ใช้กับแผนของเพื่อนๆด้วยละกันนะครับอ่ะโอเควันนี้คงมีประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ